อัปเดตใหม่ล่าสุดนะ ตอนนี้ก็กล่องวิญญาณ2นะครับ เพิ่งเข้านะ เพิ่งเข้าวันนี้เลยนะ หลังจากปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ครับ เพราะฉะนั้นแล้ว คนอย่างเราจะพลาดได้อย่างไรฮะ กล่องวิญญาณ2นะครับ เราต้องไม่พลาดนะครับ ซึ่งมันมีอะไรบ้างไปดูกันนะครับ ก็คือจะมี rune นะ แล้วเผอิญว่าส่วนตัวผมอ่ะ ผมยังไม่ได้จัด rune เลย เพราะถ้าเกิดเราซื้อกล่องธรรมดา มันจะได้แค่ rune ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราซื้ออันเนี้ยมีโอกาสสุ่ม rune ด้วย ผมก็อยากได้ rune นะแถมมี AS ด้วย อันนี้อยากได้ นอกจากนั้นยังมีอะไรอีกครับ เหรียญกล่องเหรียญเงินครับ เขาบอกว่าได้เงินประมาณ 10 ล้านเลยแหละ คือมันคือกล่องที่คุ้มมาก เพราะอะไร มันเอากล่องนี้ครับ ผสมกับกล่องหินดั้งเดิมครับ แล้วก็แถมเงินนะ กล่องหินดั้งเดิมผสมกับกล่องลึกลับรูนนะครับ มันกลายเป็นกล่องเนี้ยในราคา 23 บาทสำหรับผมอะที่ยังไม่ได้จัดรูนแล้วก็ที่ยังไม่ได้จัดไอเทมใช่ไหม บวกตีบวก คือตอนเนี้ยผมกำลังจะตีบวกแล้วก็จัดรูนน่ะ ซื้อกล่องเนี้ยไปครับ ผมว่าคุ้มมาก วัดดวงกันไปเลยว่าได้อะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดกล่องนี้กันนะ วันนี้ก็ ผมก็เติมมาแล้ว 3,000 บาท ผมจะจัดไป100กล่องนะครับ นี่ครับ100กล่องนะครับ โอเคไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จัดมาเรียบร้อย100กล่องนะครับผม หลอมๆครับ หวานหวาน นี่ครับ100กล่องนะครับผมสำหรับโปรนี้ ก็ 3,000 บาท 2,300 2,300 นะ100กล่อง ตอนนี้ผมได้ข่าวว่าสูตรรถไฟใช้ดีมาก ก็กำไรเยอะมากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราได้หินเนี่ยขั้นสุดยอดอ่ะ จำไว้นะหินขั้นสุดยอดเม็ดละ 1,500 ฮะ เนื้อปะหินขั้นสุดยอดเม็ดละ 1,500 10 เม็ด 15,000 เดี๋ยวผมรอชื่อคนขึ้น ถ้าชื่อใครขึ้นมาผมเปิดตาม ชื่อใครขึ้นผมเปิดตาม เขาเรียกว่าสูตรรถไฟฮะ สูตรรถไฟครับ ผมไม่ได้มาจากช่องอาจารย์เจนะครับเจแมนเดอร์เลยฮะ ก็เครดิตช่องอาจารย์เขา เห็นอาจารย์เขาเปิดแล้ว แล้วเขาได้ของดี ผมรอชื่อคนขึ้น ใครชื่อขึ้นเดี๋ยวผมตามฮะ คอนเทนต์ช่องเราอ่ะ เคยเกลือเหรอ บอกเลยว่าเคยเกลือเหรอ ตกรถครับ อ๋อตกรถแล้วเหรอ ลืมกดฮะ โมเพลินฮะ โมเพลิน เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวรอหัวขบวนใหม่ก่อนครับ ตกรถเลย เปิดแล้ว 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 เฮ้ย ผมเปิดรัวๆนี่เปิดมาจะ20กล่องแล้วนะ เฮ้ย ชื่อไม่ขึ้นเลย โอ้ย เข็มจัดเลยอ่ะ ได้รูนป้องกันดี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 หมดเลยอ่ะ ไม่มีหินตีบวกออกมาเลยครับได้แต่รูนป้องกันดีนะครับ400ครับผมหมดไปแล้วเอ้ยไม่ใช่600ดิหมดไป30กล่อง600กว่าบาทฮะ โอ้ย600ครับหมดได้แต่ดีได้ซีมาอันเดียวฮะและได้แต่หินป้องกันด้วยจริงๆ เป็นกรรมหน้าพี่เหมือนจะชอบกินเค็มนะครับ โอ้เมื่อกี้ผมอุตส่าห์กดรัวๆ30กล่องเลยนะแบบ เฮ้ยนี่30กล่องคือแบบแล้วผมก็อยากตีบวกด้วยไงประเด็นอะเพราะว่าผมจะเปลี่ยนของใหม่แต่ผมกะให้มันได้หินตีบวกมาสักหน่อยนึงอะ หินตีบวกก็ไม่ออก เริ่มร้อนรุ่มสาย8จะสุดสายแล้วรอ4 ทุ่มค่อยขึ้นใหม่ได้ครับได้เดี๋ยวรอ4 ทุ่มออกไปเอง10เกาะ12กล่องเราผมจะนำขบวนเองนะไปแล้วครับ12กล่องครับโอ้โหไปแล้ว ไม่ขึ้นชื่อเลยฮะโอ้ย12กล่องเราหมดไปแล้ว50กล่องนะครับผมครึ่งทางนะครับประมาณ 1,500 ครับตอนนี้หมดไปแล้ว ครึ่งทางประมาณ 1,500 ครับผม ไม่ได้อะไรเหมือนใครเขาเลยเว้ย มันหมดโควต้าตอนรอบเมื่อกี้เหรอความฝัน 1,800 หินสุดยอด สุดยอดไปแล้วทำไมมันเค็มจังวะ คือจะบอกว่าไอ้กล่องเนี้ย ห่วยสุดคือหินดีนะ ห่วยสุดคือหินดีนะแล้วผมแม่งก็ออกแต่หินดีเนี่ยแหละ ดูผมได้แต่หินดีอ่ะ37ก้อน ผมเปิดไป50กล่องนับเนี่ย37บวก13อ่ะ ผมได้ประมาณ50พอดีครับรวมมาได้50พอดี 1,150 บาทแล้วผมต้องมาเปิดกล่องรูนวะ ทำไมผมไม่ซื้อหินตีบวกเดี๋ยวผมรอตามขบวนต่อไป ผมต้องการหัวขบวนครับ ผมต้องการผู้นำ มีใครเป็นผู้นำไหมครับ เดี๋ยวโน้ตจะตามอีก20กล่องนะครับผมต้องการหัวขบวน อย่าหาว่ากำไรอยู่ตรงไหนนะ ไม่ขาดทุนธรรมดาด้วยขาดทุนแบบยับยับ คือใครจะไปคิดวะว่าแบบ50กล่องแรกผมจะได้แต่ดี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  และดีไม่พอแม่งดีออกแต่ป้องกัน แม่งดีออกแต่ป้องกัน ทำไมไม่ดีออกโจมตีบ้าง ออกแต่ป้องกัน รถไฟต้องมีผู้นำประเทศชาติก็ต้องมีผู้นำผมจะเป็นผู้นำขบวนรถไฟให้อีกรอบหนึ่งก็ได้เอา ผมจะนำเปิดกล่องให้ พร้อมนะ ถ้าชื่อผมขึ้นตามนะ โอเคปะเดี๋ยวผมจะมาอีก10กล่อง ถ้าชื่อผมขึ้นอย่าลืมตามนะ ผมจะนำให้ โอเคปะ อย่างน้อย 3,000 ผมอะ ผมขอละขอไอ้2อันสุดท้ายอะสักอันหนึ่ง โฆษณายาสีฟันต้องมาให้ผมแล้วครับตอนนี้โซเข้มแต่ดี SALZ โซ เฮ้ยปั๊บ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 เอ้ยชื่อขึ้นชื่อขึ้นชื่อขึ้นเห็นชื่อผมไหมเห็นชื่อผมไหม ไอ้มาแล้วมาแล้วขอบคุณครับนี่ครับได้ระดับ B มา5ก้อนเลย เป็นไงล่ะได้อยู่สวยสวยหลอมหลอมรอต่อครับมา อันนี้น้องสายเกาะครับผมใครนำครับใครนำนำเลยนำเลยจ้าน้องตาม แม่เอ้ยไปแล้ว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  โอ้ช้าออกตัวช้าเอ้ยมาขั้นสุดยอดเฮ้ยได้1,800เอ้ยได้1,800โอ้ย ขั้นสุดยอด เด็ดเก้โอ้ย รอต่อไปเหลืออีกเหลืออีกยังไม่หมดสูตรมันดีแล้วมาโชคดีเลยใช่ครับโอ้ยปั๊บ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 อุ้ยแป๊บหนึ่งไม่มาไม่มาไม่มา เขาสุดยอดไปแล้วผมตามไม่ได้เมื่อกี้ผมตามช้าไป โอ้เมื่อกี้ตามช้าไปนะผมตามช้าไปสุดท้าย10 เม็ดจัดไปครับผมสุดท้าย10 เม็ดนะครับจัดไปครับช้าเมื่อกี้ช้าไปนิดนึงตกรถครับแต่ผมไม่อยากได้กล่องเงินเอ้ยเปิดได้เอ้ย เอ้ยเปิดว่ะมาว่ะมาว่ะ2ชื่อฮะ เป็นไงล่ะมาว่ะมันพรุ่งนี้เติมอีกดีกว่าไหม มันเป็นไงล่ะ10 โอ้10 ล้าน โดมีเงินใช้แล้ว10 ล้านนี่400 บาท ผมคุ้มละ10 ล้าน400 บาทกล่องยังไม่หมดหูยกำไรไม่กำหมัดก็มาสิครับ ถ้าเปิดแล้วจะซื้อขายไม่ได้ครับแต่ถ้าปิดผนึกอยู่จะซื้อขายได้ครับผมไป หยุดหยุดหยุด เบรกก่อน เกือบแล้วเกือบล้อฟรีเกือบล้อฟรี อันนี้ ผู้นำไม่ดีนะโอ้ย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 ผมตามไม่ทันตามไม่ทัน เออทันเอ้ยโอ้ยชั้นยอดเอง แม่งเอ้ยได้ชั้นยอดเฉยๆ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับยังได้อยู่ เอ้ยมาอีกแล้วครับมันมาอีกแล้ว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  อีก7ครับเกือบตกรถเกาะตูดเข้ามาเมื่อกี้ชื่อใครขึ้นผมเปิดตาม ปั๊บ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  โอ้โหหลุดป้องกันบี หมดตังค์แล้วครับมาดูว่าผลประกอบการเราเป็นยังไงบ้าง50กล่องแรกเราตามไม่เป็นเว้ยตอนหลังอะผมตามเป็นแล้ว ดูครับอันดับแรกเม็ดนี้ฮะสีม่วงเม็ดละ 2,000 เม็ดละ 2,000 นะครับจัดไปครับ 2,000 บาท บวกครับ ไอ้นี่180 บาท บวกไปครับ180 บาทไอ้นี่เม็ดละ22 บาทคนตีกิวผลลัพธ์ ตีไป200 201ตีไป200เปิดไปตีไป200 ไอ้นี่ 10M M ละ20 บาท M ละ20 บาทตีไปอีก200 2,500 กำไร ตั้งแต่เล่นเกมมาเพิ่งเคยเจอคำว่าคุ้มก็วันนี้แหละวะ นี่คือคุ้มจริงๆ คือเป็นไรที่มันมากอ่ะเปิดไข่เปิดไข่พับไม่ใช่เปิดไข่ดิเปิดกล่องเปิดกล่องเปิดกล่อง มันจัด มันจัด ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ